อาจารย์นัด8:30 ตี 5:44 ตื่นแล้ว ไปอาบน้ำ ตี 5:57 อาบน้ำเสร็จแล้ว ไปแต่งหน้ากันต่อ ว้ายว้ายว้ายหกหมดแล้ว ด่วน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  ตี 5:59 แล้ว มาแกะกล่องกันเถอะ ว้าย อันใหม่ ไม่เคยใช้ 6:02แล้ว รู้สึกว่ามันจะชิลเกินไปละ มันต้องรีบกว่านี้หรือเปล่า มันเริ่มเลี้ยงเวลาละ <laughs> 6:04แล้ว ว้าย เลื่อนเลื่อน ไม่ใช่เลื่อน เปื้อน โอ้ย เลอะแล้ว เลอะแล้ว ไป 6:05ละ ยังลีลาอยู่ 6:07แล้ว ยังบล็อกตาไม่เสร็จ จะเสร็จแล้วทุกคน จริงๆ จะเสร็จแล้ว ทาลิปบาล์มกันแดดก่อนหนึ่งที แล้วก็ทาลิป หอมเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อ้าย ไฟดับ เฮ้ย ไม่เป็นไร เชิด 6:09แล้ว เดี๋ยวต้องไปกินข้าวอีก ไปหาไฟมาใหม่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมัดผมดีกว่า เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนละกัน อุ้ย แม่ทำกับข้าวไว้ให้ กุ้งทอดกระเทียม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน ตอนนี้ 6:11แล้ว 6:26 กินข้าวเสร็จแล้ว วันนี้แม่ถักเปียให้ ก็เลยไม่ต้องทำผมเอง ไปกันต่อ ว้าย กระเป๋ายังไม่ปิด เฮ้ย วันนี้จะเอาเสื้อนี้ไปด้วย เอาเสื้ออันนี้ไปด้วย เอาถุงเท้าไปด้วย แล้วก็แมส แมส เอาไปทั้งกล่องเลย เอาไปใส่ไว้ในรถ ไป เตรียมตัว 6:35แล้ว ยังไม่ไป 6:40แล้ว แวะดูต้นแคนตัสก่อน 7:07กำลังจะออกจากบ้านนะคะ บ๊ายบาย เจอกันที่วิทยาลัย 8:01ถึงวิทยาลัยแล้วค่ะทุกคน ถึงจริง ถึงจริงนะจ๊ะ ถึงจริง แต่ว่าอาจารย์นัด 8:30ทุกคนจะผิดหวังไหม เพราะว่าหนูไม่ด่วน <laughs> ถ้าใครคาดหวังอยู่ ผิดหวัง เพราะว่าหนูไม่ด่วน ถึงวิทยาลัยแล้วนะคะ วันนี้จะไปพรีคลินิกทำคลอดกัน อาจจะจบคลิป หรืออาจจะไปต่อ เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนนะคะทุก 8:05ไปหาเพื่อนที่โรงอาหาร ไปกันต่อ 8:31แล้วค่ะ ถึงห้อง LRC เรียบร้อยแล้ว ไปที่คลินิกก่อนนะคะ ว้าว9โมง10นาทีนะคะทุกคนคลอดแล้วจ้าคลอดแล้วจ้า
ไปกันต่อ
เออ ไปกันต่อ9โมง25เย็บแผลแล้ว เป็นไงบ้างคะ ไหวไหม ไหวไหมเอ่ย 10โมงแล้วฮัลโหลฮัลโหล พี่ๆฟังไว้นะ นี่คือคนที่จะคำคลอดหนูในอนาคต <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันวันพรุ่งนี้